เกิดหยังขึ้นกับใหม่พัชรี ชัยเลิศ เจ้าแม่หมอลำซิ่งที่ทรงอิทธิพลที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้อง เมื่อใหม่พัชรี ชัยเลิศ เพิ่นได้ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวของเพิ่นนะคะ โพสต์แบบเดือดๆถึงสองรอบนำกันสำหรับมื้อนี้นะคะเฮาสิพาไปติดตามข่าวนี้กันเนาะค่ะพี่น้องว่าเกิดอิหยังขึ้นกับ ใหม่พัชรี ชัยเลิศนะคะ หลายคนสงสัยนะคะว่าใหม่พัชรี ชัยเลิศนี่โพสต์ถึงผู้ใดนะคะเหตุเอาแฟนคลับแฟนเพลงนี่พากันอดที่สิเป็นห่วงบ่ได้นะคะเมื่อนักร้องสาวหมอลำซิ่งร่วมสมัยอย่างใหม่พัชรี ชัยเลิศได้ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวของเพิ่นนะคะซึ่งลักษณะของการโพสต์นี่ก็เป็นเชิงเชิงสอนนะคะในลักษณะของการเฮ็ดงานที่หลายคนอ่านแล้วก็รู้สึกว่ามันแปลกๆนะคะว่าใหม่พัชรี ชัยเลิศนี่หมายถึงผู้ใดนะคะแล้วก็อดที่สิเป็นห่วงบ่ได้ว่าเกิดอิหยังขึ้นกับใหม่พัชรี ชัยเลิศเพิ่นจึงได้ออกมาโพสต์ผ่านโซเชียลแบบนี้นะคะซึ่งปกติแล้วนะคะสำหรับแฟนคลับแฟนเพลงของใหม่พัชรี ชัยเลิศหรือว่าเฮียตุกลักษิกานะคะเวลาที่เพิ่นออกมาโพสต์ผ่านโซเชียลนี่ก็สิมีแต่คอนเทนต์ที่เรียกว่าสร้างความสนุกสนานและก็เสียงหัวเราะให้กับแฟนคลับแฟนเพลงสำหรับรอบนี้นะคะใหม่พัชรี ชัยเลิศเพิ่นได้ออกมาโพสต์รอบแรกก็คือยิ่งสนิทยิ่งต้องเกรงใจนะคะยิ่งเข้าใกล้ยิ่งต้องให้เกียรติหลังจากนั้นบ่ทันโดนนะคะใหม่พัชรี ชัยเลิศเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์อีกรอบนึงนะคะพี่น้องอ่าเพิ่นโพสต์ว่าอย่าลืมว่าตรงนี้คืออู่ข้าวอู่น้ำคือที่ทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวนะคะเลี้ยงปากท้องรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดและอย่าลืมให้เกียรติหัวหน้าด้วยเกรงใจหัวหน้าแน่อยู่น้ำเพิ่นกินน้ำเพิ่นนะคะทำงานน้ำเพิ่นรับเงินจากเพิ่นเกรงใจเพิ่นนำเขาเหนื่อยกว่าที่พวกคุณคิดนะคะอย่าลืมว่าคนที่พร้อมจะทำงานมีเยอะ กอดงานตัวเองให้แน่นๆอย่าลืมตัวนะคะซึ่งหลังจากที่ใหม่พัชรี ชัยเลิศเพิ่นได้ออกมาโพสต์นี้แล้วนะคะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นเพื่อนในวงการนำกันนะคะศิลปินนำกันนี่ก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจหลายนะคะหรือว่าแฟนคลับแฟนเพลงของเพิ่นก็เข้ามาถามไถ่มาให้กำลังใจกันหลายสำหรับใหม่พัชรี ชัยเลิศนะคะ เอ่ออย่างพระเอกนกพงศกรค่ะเพิ่นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า ถูกใจโพสต์นี้นะคะสู้ๆครับหรือว่าสิเป็นทางพระเอกบอยสิริชัยนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์คือกันนะคะพี่น้องอ่าก็บอกว่าน้องใหม่พัชรีนี่เว้าถูกนะคะ อ่าสำหรับเหตุการณ์นี้นะคะแฟนคลับแฟนเพลงของใหม่พัชรีก็อดที่สิเป็นห่วงบ่ได้นะคะเพราะว่าอย่างที่เฮาฮู้กันนะคะก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วนะคะทางด้านของใหม่พัชรี ชัยเลิศเพิ่นก็มีปัญหากับทีมอาจารย์นักดนตรีนะคะที่ร่วมร่วมงานกันมาเป็นระยะเวลาพอสมควรนะคะแล้วก็ เกิดมีปัญหานะคะในเรื่องของ เงินค่าจ้างนะคะที่อาจสิเคลียร์กันบ่ลงโตหรือว่าจั่งใดนะคะซึ่งตอนนั้นก็เป็นข่าวใหญ่โตนะคะสำหรับใหม่พัชรีชัยเลิศซึ่งตอนนั้นนะคะทางด้านของใหม่พัชรีชัยเลิศเพิ่นก็มีการออกมาไลฟ์สดนะคะชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นแล้วก็เว้าถึงเหตุผลเว้าถึงสาเหตุนะคะที่ต้องปลดอาจารย์ทีมนักดนตรีทีมนี้ออกนะคะแล้วก็ในส่วนของทางด้านของอาจารย์นักดนตรีนะคะตอนนั้นเพิ่นก็มีการออกมาโพสต์คือกันนะคะก็เรียกว่าเป็นการตอบโต้กันไปมานะคะซึ่งสรุปแล้วนะคะทางด้านของใหม่พัชรีชัยเลิศก็มีการปลดอาจารย์นักดนตรีทีมนั้นออกแล้วก็รับทีมใหม่เข้ามานะคะซึ่งหลังจากที่ใหม่พัชรีชัยเลิศเพิ่นได้ออกมาโพสต์โพสต์นี้แล้วนะคะพี่น้องหลายคนแฟนคลับแฟนเพลงของเพิ่นก็อดที่สิเป็นห่วงบ่ได้นะคะอ่าย่านว่าเหตุการณ์มันเกิดซ้ำรอยเก่าบ่นะคะซึ่งทางด้านของเฮียตุ๊กลักษิกานะคะล่าสุดนี่เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์อีกรอบนึงนะคะพี่น้องว่าอ่าลักษณะของการเฮ็ดงานนะคะอย่าทำงานแบบเช้าชามเย็นชามซึ่งก็มีแฟนคลับของเฮียตุกเองนะคะเข้าไปให้กำลังใจอย่างล้นหลามคือกันสำหรับเฮียตุกลักษิกานะคะค่ะการเฮ็ดงานบ่ว่าสิเป็นองค์กรใดหรือว่าหน่วยงานใดนะคะพี่น้องความเข้าใจกันความสามัคคีกันนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะคะอันใดที่บ่เข้าใจกันก็ขอให้เคลียร์กันนะคะแล้วก็ให้จบลงด้วยการด้วยความเข้าใจกันดีกว่านะคะพี่น้องแอดก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะบ่ว่าสิเป็นใหม่พัชรีชัยเลิศนะคะเฮียตุ๊กลักษิกาแล้วก็ทีมงานของเพิ่นทุกๆคนนะคะพี่น้องขอให้เข้าใจกันปรับความเข้าใจให้ตรงกันนะคะสำหรับใหม่พัชรีชัยเลิศนะคะพี่น้องต้องยอมรับว่าเป็นเจ้าแม่หมอลำซิ่งนะคะที่ถือได้ว่าทรงอิทธิพลที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะเมื่อได้มีโพลออกมาสำรวจนะคะพบว่าใหม่พัชรีชัยเลิศนี่คือเจ้าแม่หมอลำซิ่งที่ทรงอิทธิพลที่สุดได้รับความนิยมอย่างสูงสุดนะคะสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะซึ่งสำหรับปีที่ผ่านมานะคะใหม่พัชรีชัยเลิศนี่ก็เรียกว่ารับงานรับเงินแบบจุกๆอีหลีนะคะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นงานในประเทศหรือว่างานต่างประเทศนี่ก็เดินสายแทบสิบ่มีเวลาได้พักผ่อนกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใหม่พัชรีชัยเลิศแต่ว่าสำหรับปีที่ผ่านมานะคะเพิ่นก็มีกระแสดราม่านะคะอ่าหรือว่าปัญหาต่างๆนี่เกิดขึ้นกับวงของเพิ่นหลายอีหลีนะคะบ่ว่าสิเป็นเรื่องของการปลดทีมอาจารย์นักดนตรีหรือว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งตอนนั้นก็รถตู้ของเพิ่นก็ได้รับความเสียหายแต่ว่าก็ยังโชคดีนะคะที่สำหรับอุบัติเหตุเทื่อนั้นคนบ่เป็นหยังนะคะได้รับความเสียหายแค่ในเรื่องของทรัพย์สินนะคะหรือว่าสิเป็นปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะปีที่ผ่านมานี่บ่ว่าสิเป็นใหม่พัชรีเองหรือว่าเฮียตุกลักษิกาเองนะคะก็เรียกว่าสุขภาพของเพิ่นก็บ่ค่อยสิดีเท่าใดนะคะซึ่งล่าสุดนะคะพี่น้อง เรียกว่างานชุกงานปังนะคะรับเงินแบบจุกๆอีหลีสำหรับใหม่พัชรีไชยเลิศนะคะเมื่อบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะเจ้าแม่หมอลำซิ่งใหม่พัชรีไชยเลิศเพิ่นได้ออกมาโพสต์นะคะพี่น้องขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงด้านหน้าเวทีนะคะบ่ว่าสิไปทำการแสดงอยู่ไสก็ตามนะคะที่มาให้กำลังใจอ่าหนึ่งบาทสองบาทนะคะจับมือรอยยิ้มประทับใจมากๆนะคะขอบคุณที่ชื่นชอบผู้หญิงคนนี้ขอบคุณที่มาขอเพลงนะคะแล้วก็เพิ่นก็ได้โพสต์รูปเงินนะคะพี่น้องเป็นกองเลยนะคะอันนี้ก็คือเงินติปหน้าเวทีเฉพาะเดือนธันวาคมนะคะเฉพาะเดือนธันวาคมเดือนเดียวก็เรียกว่า เป็นเงินจำนวนหลายทีเดียวพี่น้องนะคะเห็นแล้วก็อ่อนซ้อนน้ำเพิ่นนะคะซึ่งทางด้านของใหม่พัชรีนี่เพิ่นบอกว่า ใหม่เป็นคนหาเฮียตุกเป็นคนเก็บถือได้ว่าสำหรับใหม่พัชรีไชยเลิศแล้วก็เฮียตุกลักษิกานะคะพี่น้องเป็น คู่สร้างคู่สมอีกคู่หนึ่งในวงการหมอลำบ้านเฮาก็ว่าได้นะคะ ซึ่งเฮาก็สิเห็นคนในวงการหมอลำนะคะพี่น้องหลายๆคู่ที่มาจับคู่กันแล้วก็เรียกว่าปังแล้วก็ฮอตนะคะบ่ว่าสิเป็น ทางด้านของแสงทองฟินแลนด์นะคะแพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะหรือว่าสิเป็นทางหมอลำใจเกินร้อยนะคะพระเอกบอยสิริชัยกับแอนอรดีหรือว่าสิเป็นทางหมอลำซิ่งอีกคู่นึงนั่นก็คือน้องนุ่นธิดาพรสายรักแล้วก็ แฟนของเพิ่นนะคะทองเบสทับถนนนะคะหรือว่าสิเป็นคู่นี้นะคะไม้พัชรีแล้วก็คุณตุ๊กลักษิกานะคะที่เรียกว่า หลังจากที่มาจับคู่กันแล้วนะคะแต่ละคู่ก็มีแต่ความฮอตความปังนะคะงานเขามาแบบจุกๆรับเงินกันแบบเต็มๆเลยทีเดียวสำหรับวงการหมอลำบ้านเฮานะคะพี่น้องสำหรับฤดูกาลที่ผ่านมานะคะค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เฮาได้นำเสนอในมื้อนี้นะคะพี่น้องสำหรับผู้ใดมีความคิดเห็นจังใดนะคะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาเว้ามาจามาพูดคุยกันได้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพ้อกันคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ